สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ ก็วันนี้เราอยู่บนรถลูกค้านะครับ ก็มา ทำภารกิจก่อนเนาะก่อนจะเอารถไปส่งมอบ นะครับ ภารกิจก็คือ ตามหาล้อที่ลูกค้าเลือก นะฮะ ก็จริงๆแหละเราหาได้แล้วล่ะ เราหาร้านได้แล้วล่ะนะครับ ก็ ต้องเอา รถลูกค้าไปใส่นะครับ ซึ่งโดยปกติผมต้องบอกก่อนนะ เอ่อของทางผมเนี่ยก็จะมีซัพพลายเออร์มาใส่นะครับที่โชว์รูมเนาะแต่เผอิญว่า อันเนี้ย มันไม่มีนะครับลายไม่มีหาไม่ได้หลายซับมากนะครับที่เป็นของเราจริงเรามีหลายซับนะหาไม่ได้นะครับ เรา จนเราหาได้นะครับเราก็นัดไปใส่ นะฮะ ซึ่ง วันนี้จริงๆลูกค้ามาตรวจรถ ใช่ไหมครับเราก็คุยเรื่องล้อก็บอกลูกค้าแล้วล่ะนะครับว่าเดี๋ยวต้องวิ่งไปใส่ล้อแล้วจะวิ่งไปส่งลูกค้านะครับแต่เผอิญว่ามันมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับแทรกขึ้นมาเลยนะฮะคือลูกค้าจะแต่งอุปกรณ์เพิ่มซึ่งวันที่ผมถ่ายทำจริงๆเป็นวันอาทิตย์ศูนย์ปิดนะครับ ผมก็ เย็นวันนี้นะครับเอารถกลับนะครับ แล้วก็ จะเอารถไปใส่ล้อนะครับแล้วก็เอารถกลับมาแต่งที่โชว์รูม นะครับเอามาแต่งอีกนะเพราะมันต้องรออะไหล่นะครับเป็นอะไหล่แท้ของทางฟอร์ด ปุ๊บแล้วเดี๋ยวขับไปส่งมอบนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวดูกันไปเลยนะครับ ตั้งแต่ เริ่มทำภารกิจนะ นะครับเราก็ ยันไปส่งมอบนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกันจริงๆในการวิ่งไปส่งมอบถ้าพูดถึงระยะกับระยะจริงๆอะนะมันมันแค่ร้อยกว่าโลแหละไม่ไกลหรอกนะครับแต่วันนี้มีภารกิจเสริมเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวก็ให้ดูก่อนไปใส่ล้อเนี่ยผมจะวิ่งไปร้านล้อเนี่ยกี่โลนะครับและใช้อัตราบริโภคเท่าไหร่แล้วหลังจาก ร้านล้อนะครับวิ่งจนไปถึงส่งบ้านลูกค้าใช้อัตราบริโภคเท่าไหร่นะครับมันจะต่างกันไหมนะฮะส่วนรีวิวรถที่เป็น ตัวรถรอบคันเดี๋ยวไปชมกันวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปชมกันวันพรุ่งนี้วันนี้เราก็ต้อง ต้องบอกก่อนนะลุ้นลุ้นไปแบบทุกอย่างเลยอะนะฮะลุ้นไปซะทุกอย่างเลยเนาะลายล้อที่ลูกค้าเลือก ขาดพอดีนะครับแต่ไม่เท่ากับสิ่งที่ลูกค้ามาเห็นตรงหน้าแล้วแบบเฮ้ยพี่อยากแต่งอันนี้เพิ่มอันนี้ มันหล่ออันนู้นนี่นั่นนะครับเรา มีความตั้งใจที่จะทำให้ ให้เป็นอย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ สมบูรณ์ตั้งแต่ออกนะฮะก็เลยเกิด ภารกิจนี้ขึ้นก็เลยมาถ่ายคลิปไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับนะครับ เราก็มาถึงร้านล้อแล้วเนาะนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอ ไปใส่ล้อนะครับ เราไปดูนะว่ารถที่เรามาใส่ล้อนะครับ แล้วเราจะใส่ล้อตัวไหนนะก็ตอนวิ่งมานะครับ สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอติดตามกัน นะครับ เราก็รอเนาะให้เขาใส่ ล้อให้เรา นะครับ ก็ มาตามหาจนได้นะครับ ล้อก็มีเยอะแยะมากมายนะ เป็นล้อแบรนด์ทั้งนั้นนะครับ ลูกค้าก็เลือกใส่นะครับ เหมือนที่ก๊อฟบอกนะครับ โดยปกติอ่ะเราอ่ะมี ซัพพลายเออร์ไปใส่ นะครับ มีหลายเจ้าแล้วก็ไปใส่ แต่เผอิญว่าเจ้าที่เป็นซัพพลายเออร์เราที่วิ่งไปใส่เนี่ยไม่มีนะครับ เราก็เสาะหานะครับ จนได้นะครับอ่าแต่ร้านที่เรามาใส่เนี่ย เขาต้องให้มาใส่ที่ร้านนะครับ เราก็คุยกับลูกค้าแล้วก็มาใส่ที่ร้านนะครับ หาจนได้ต้องบอกก่อน ก็ดีใจนะครับ แล้วก็ เหมือนที่บอกตลอดนะครับ เรามีความตั้งใจที่จะแบบ ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ให้มันเป็นแบบที่ลูกค้าต้องการนะฮะ ถ้าผมบอกลูกค้าว่าล้อนี้หมดไม่มีแล้วก็ ให้ลูกค้าเลือกลายใหม่ จริงๆก็ได้นะ ง่ายด้วยนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงเท่ากับอย่างนี้ด้วยนะ เพราะต้องบอกก่อนนะครับว่า อันนั้นเป็นซับเราประจำราคาก็จะถูกกว่าที่ลูกค้าเอามาใส่ หรือว่าตัวผมเอามาใส่ล้อตามข้างนอกอยู่แล้วนะครับอ่ะแต่วันนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านที่ตัวผมเองรู้จักนะครับ ราคาก็แต่ก็สูงกว่านะครับ ก็กลายเป็น ต้องรับผิดชอบส่วนต่างด้วยเนาะ นะครับ ต้องรับผิดชอบส่วนต่างด้วย เพราะว่ามันมันไปผิดพลาดทางเรื่องของการประสานงานกับร้านล้อทางนู้นนะครับ ร้านเดิม ก็ เอ่อ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เอาที่ลูกค้า ชอบนะครับ เราตั้งใจทำให้ได้แบบดีที่สุดอยู่แล้วนะฮะ ถึงบอกกับปฏิเสธอะง่ายเนาะแต่เราอยากให้ลูกค้าโอเค เราก็มาใส่นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ลายล้อที่ ลูกค้าเลือกใส่นะครับ เขาน่าจะใส่แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่ เราสั่งยางมาแล้ว เรามาดู นี่ครับ แล้วเดี๋ยวรีวิวเต็มๆคันนี้ไปดูกันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลายล้อที่ทางลูกค้า เลือกใส่นะ นะครับ ก็เป็นเวกนะครับ เป็น วี เอฟ ศูนย์สามสอง นะครับ แล้วก็จับคู่กับยาง Toyo เอ ที นะครับ ยางมันหาไม่ยากหรอกไอ้ที่มันหายากแม็กก็หายากนะครับ แต่ก็เราหาได้แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ให้ลูกค้าแล้ว อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะนะฮะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเราขับกลับไปแต่งต่อนะครับ แล้วไปส่งลูกค้าก็เดี๋ยวดูอัตราบริโภคกันนะครับว่า เอ่อที่เราไปส่งแล้วเนี่ยนะครับ จะ อัตราบริโภคจะอยู่เท่าไหร่นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ มาต่อนะครับ ก็อันนี้กำลัง จะเอา รถนะครับกลับบ้าน นะครับเพื่อพรุ่งนี้เช้าไปส่งมอบลูกค้านะครับ เพราะว่า บ้านลูกค้านะครับจะอยู่ใกล้กับทาง เลยบ้านผมไปอีกเนาะนะครับ เราจะไม่ต้องตีมาเพราะว่าพรุ่งนี้เลิกลูกค้ารับเช้านะฮะอันนี้ก็หลังจากเราไป ใส่ล้อมาเสร็จนะ นะครับ ก็วิ่งไป ใส่ล้อนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยไปกลับเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลนะก็ เก้าจุดเก้า นะครับกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ก็นี่เดี๋ยวเราจะวิ่งอีก เอ่อสี่สิบ เก้ากิโล นะครับสี่สิบเก้ากิโล นะครับเพื่อถึงบ้านผมเนาะ นะ แล้วก็เราจะวิ่งไปอีก น่าจะสักประมาณ ไม่เท่าไหร่หรอกมั้งครับ ไม่ไกลหรอกเนาะก็จะไปถึงบ้านลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวมาดูอัตราบริโภคกันนะฮะจริงๆอะอยากจะ reset นะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราดูไม่รู้หรอกเรา reset trip สองเออทริปสองดีกว่าทุกคน เพราะอะไรปะทริปหนึ่งอะมัน ทั้งขับใช่ไหมทั้งไปลองใช่ไหมครับลองรถ เอ่อเพื่อให้ลองพวงมาลัยทั้งมาแต่งรถทั้งสตาร์ทโอ้ยหลายอย่างนะครับเรามาดูเนี่ยเดี๋ยวจากเนี้ยนะครับที่เราวิ่งไป ส่งลูกค้าจะเท่าไหร่นะครับแล้วก็โดยรวมตั้งแต่เราเอารถออกมาเนี่ยนะครับมาแต่งเนี่ยยันไปส่งลูกค้าเท่าไหร่เนาะเราจะได้ดูเป็นทริปหนึ่งทริปสองกันไปแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นะครับเราก็ <coughs> เอ่อกำลังเอารถไปส่งลูกค้าเนาะ นะครับ อีกประมาณแปดสิบห้ากิโล นะครับก็ชั่วโมงนิดๆแหละนะครับช่วงเช้าๆเนาะ มันอาจจะมีรถติดบ้าง นะครับ ก็วิ่งมานะครับ สิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้ก็คือที่เราจับล่าสุดจากที่ทำงานเนาะ อ่ะแต่ถ้าเกิดตั้งแต่เราเอาไปแต่งเลยตอนนี้ สิบจุดห้า นะครับเนี่ยอันนี้เราก็เอามาให้ดูกันเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าอีกแปดสิบกว่าโลนะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็คงวิ่งไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าถึงทันเลิกลูกค้าอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า อัตราบริโภคจะอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เราใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นะครับเราก็ขับมาจนจะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับขาดอีก สองโลเนาะประมาณสองโลนะครับก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วเนาะอืม ก็วิ่งมานะครับ เอ่อทั้งหมดสองร้อยอ่ะถ้ารวมถึงนะก็สองร้อยหกสิบสามกิโลนะครับ สิบจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะอันนี้คือตั้งแต่วิ่งไปแต่งเลยนะครับถ้าเกิดเราตีน้ำมันนะ เอ่อลิตรละสามสิบบาทนะครับมันก็จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับจากที่ที่ที่ก๊อปกดนะก็โดยประมาณประมาณนี้แต่อันเนี้ยด้วยลูกค้าเติมเป็น V-Power นะครับอ่าเป็นดีเซล V-Power เนาะ ก็ ค่าใช้จ่ายเขาจะแพงกว่านะก็ประมาณพัน พันสองกว่านะครับเพราะว่าอะไรน้ำมันดีเซลทั่วไปตอนนี้มันลิตรละยี่สิบเก้ากว่าใช่ป่ะก็ตีไปสามสิบแต่ถ้าเกิดเป็น V-Power อะครับเป็น V-Power มันสี่สิบเก้าบาทกว่าเกือบห้าสิบบาทนะก็ตีไปห้าสิบบาท นะฮะนี่แต่ว่าลูกค้าใช้แบบ V-Power เลยนะครับก็ แน่นอนนะครับน้ำมันมันดีกว่าก็ต้องยอมรับนะครับเรื่องของความสะอาดเอ่ยเรื่องของอะไรเอ่ยทุกอย่างเนาะมันถึงแพงกว่าแล้วก็ มาตรฐานมันก็สูงนะตามราคาแต่ถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรางบไม่ถึง จำเป็นถึงขนาดต้องเติม V-Power ไหมนะครับผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับมันก็ มันก็ไม่ได้จำเป็นรถผมเนี่ยตั้งแต่ขับมาเนี่ยแสนกว่าโลเนี่ยเติม V-Power ไปสองครั้งเองนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เติมเยอะด้วยนะครับก็เติมปกติแต่ถ้าเกิดว่าเติมน้ำมันพวกที่เป็นอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยนะว่ามันดีกว่าที่เราไป ซื้อไอ้น้ำยาล้างหัวฉีดหรืออะไรแน่นอนอ่ะที่มันทำมาเพราะอันนี้มันผสมนะครับอยู่ในตัวน้ำมันอยู่แล้วนะแต่ก็เอาที่ เขาเรียกอะไรเราสะดวก นะครับอันนี้ก็มา ให้ดูกันนะว่าตั้งแต่เราเอารถลูกค้ามาเนี่ยนะครับที่ว่าเอาไปแต่งใส่ล้อนะครับกลับไปใส่อุปกรณ์ที่โชว์รูมนะครับเราก็มาส่งลูกค้านะครับค่าใช้จ่ายอยู่เท่านี้นะ อ่ะอ๋อใช่ใช่ผมทำทริปสองไว้ด้วยเนาะนะครับเมื่อกี้เราดูทริปแรกใช่ไหมเอาเราลองดูทริปสองนะแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะมันอยู่หัวโค้ง นะอ่ะนี่ทริปสองนะครับก็ตั้งแต่เราแต่งเสร็จนะก็ระยะทางตั้งแต่โชว์รูมนะครับโชว์รูมยันถึงบ้านลูกค้านะครับมันจะร้อยยี่สิบเก้ากิโลนะครับ สิบเอ็ดจุดหก เห็นไหม มากกว่า เพราะอะไรนะครับที่มากกว่าเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรอันนี้คือมันเป็นการวิ่งเนาะเต็มที่ก็แวะปั๊มนะครับอย่างเมื่อกี้ที่แวะปั๊มเข้าห้องน้ำนะแต่ตอนแรกที่มันเยอะกว่าเพราะอะไรหนึ่งเอ่อตอนใส่ล้อปุ๊บไปขับลองพวงมาลัยเป็นยังไงอ่าสั่นไหมอ่าตอนเอาไปแต่งตอนมีสตาร์ทเครื่องจอดทิ้งไว้นะครับอ่ามีการขับที่เร็วกว่าทั้งทั้งที่ตอนก่อนไปแต่งเนี่ยที่เฉลี่ยเนี่ยมีการใส่ล้อเดิมด้วยนะมันก็จะลดหลั่นกันลงไปนะครับ เรื่องของอัตราบริโภคเนี่ยก็ให้มาดูคร่าวๆนะครับ เพื่อให้ประกอบการตัดสินใจ ดูในตัวเลขจริงๆ ไล่ดูจากตามช่องได้ตลอดนะครับอ่ะ เพื่อให้ประกอบการตัดสินใจแต่บางทีตอนในการขับจริงๆ ไม่เป๊ะหรอก เพราะว่าเมื่อวานลูกค้าผมเอา Stormtrak เข้ามาใส่ชุดเหล็กนะครับ แต่งรอบคัน ลูกค้าผมวิ่งอยู่เก้ากว่า ก็มีนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันปัจจัยหลายอย่างนะครับ ทั้งคนขับทั้งสถานที่ทั้งอะไรก็ ว่ากันไปนะครับ เอามาให้ดูคร่าวๆ ยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะ เบอร์โทรดีไลน์ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอตัวไปส่งมอบลูกค้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ